สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราขอพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ วัดภูม่านฟ้านะครับ วัดภูม่านฟ้าสีหนครนะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านสิงห์นะครับ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กำลังเพิ่งก่อสร้างนะครับ เป็นสำนัก เป็นวัดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะครับ นี่คือหลวงพ่อหินนะครับผม ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่กำลังเพิ่งสร้างนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะมาเยี่ยมชมนะครับ หรือว่ามาทำบุญนะครับ มาสักการะ หาได้เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ พื้นที่ ในนี้นะครับ มีประมาณทั้งหมด 200 ไร่นะครับ อันนี้คือเจดีย์นะครับ ที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ภายในก็จะเป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติ นี่คือหลวงปู่ทวด นี่เป็นศิลปะคล้ายๆอินเดียนะครับ คล้ายๆพุทธคยาที่ประเทศอินเดีย อันนี้คือสวนนะครับ มีช้าง มีเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นหินนะครับ หินแกะสลัก เป็นศิลาแลงนะครับ นำมาแกะสลักนะครับ เป็นรูปต่างๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ พื้นที่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพิ่งสร้างใหม่ๆนะครับผม เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ นี่คือเจดีย์โดดเด่นสง่านะครับ เป็นศิลปะ คล้ายๆผสมกับอินเดียนะครับ คล้ายๆพุทธคยา อันนี้คือหินศิลาแลงนะครับ ท่านใดที่ อยากมาเที่ยวชมนะครับ สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับ วันนี้เรามาเช็คอินไกลถึงอำเภอนางรอง นี่คือพื้นที่เกือบ 200 ไร่นะครับ ที่กำลังก่อสร้างนะครับ มีหินมาแกะสลักเป็นรูปช้าง รูปสะพานนคราช มีสิงห์ด้วยนะครับผม 200 ไร่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เดินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ นี่คือ สถานที่เช็คอินแห่งใหม่ที่เราพาท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวชม กันในวันนี้นะครับผม นี่คือสำนักสงฆ์นะครับ พุทธศิลาม่านฟ้า หรือสำนักสงฆ์ ภูศิลาม่านฟ้าสิงหนครที่เพิ่งก่อสร้างนะครับผม ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ใครอยากมาเที่ยวชมนะครับ น้องมดก็สามารถติดต่อไกด์ริดได้นะครับ ที่จังหวัดของเราบุรีรัมย์ครับผมท่านผู้ชมกราบ